อยู่ทางเขา
เล่น
เข้าสู่ช่วงรายการดาวล่าพาเพลิน
จ้า พรุ่งนี้
ภาพพี่น้องมวลซึน
โอ้โอ้โอ้
หลังจากเข้าเคยมาเล่นยุติ วัดลาดประดุกมาถ่ายหนังสองเถือ
ครับ
เรื่องอย่างไทย
ดาวจรัสฟ้า
ดาวจรัสฟ้า
โอ้
ที่
เออแล้วก็ได้มาพักแรมอยู่ประมาณสองสามเถือครับ
ของคุณพี่ไก่วรายุทธ
ใช่
อันอันนั้นดาวจรัสฟ้า
อ่า
เอออันนี้แม่นภาพยนตร์ได้ป่ะเนี่ยที่ในไทย
เออ
เออ
หนังเรื่องขายอ้อ
ว่าแม่นไทยออกกับไทยคือกัน
นะ ขายอ้อสิท้ายเดือนธันวา
อ่าหนังเรียงไม่ล่าสุด
เออ เรื่องหยัง
หนังเรื่องยังนะ
เรียงไม่
เรื่องหยัง
อันนั้น
เรื่องหยัง
เอาไป
ไส้อิ๋ว
อิ๋ว ยังไส้อิ๋ว
เออ
เอาปอนมัน
ของไทยจนล่าแล้ว
มันบ่ใส่มึงวนเวียนมาหาแต่กูนี่ล่ะกูไม่ได้คือริงกูไม่ได้คือริง
เอาคืออย่าง
อ่ะพาพี่น้องมวลซึนกันดีกว่าห้องมาเที่ยวกันอ่ะอาจารย์จัดมาเพลงไหนบัดที่นี่
อ่า
ร้อง เอาปากร้องเลยอย่าเอาปากร้อง
เออบอกไปให้ยังสวนความอันสอนความเจ้าของมับมับขึ้นมาน้องหันเนาะ
นี่แหละมันม่วน
ตอนนี้บัตรเหมาเหมาก็ยังอยู่นะครับ
จ้า
ถ้าหนึ่งวันในราคา
ร้อย
ร้อย สี่
สี่สิบเก้าบาท
เก้าบาท
สี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเหมาเหมาสามวัน
หก หกหก พ่อแม่
สามวัน
โอ้สามพันสามสามสาม
สามวันก็ สามสามสาม
สามสามสาม
จ้ะ
ตาบอดแน่เนาะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ และเชียร์แรงใจมากวันลัดประดุกหลายหลาย ว่าเป็นพี่น้องทั้งเฮาทั้งส่วนนี้บ่มีบัตรมาฮอดแล้ว หลายคักหลายแน่พี่น้องว่าโอ้ยดีใจเด้เดี๋ยวมาอยากพี่น้องทั้งซอยวัดลาดประดุกของเฮา
อืม เอามิโคราชบ้านฉันไหมเดี๋ยวนี้
เอาทำไมถึงถามหาโคราชเรา
ก็ถามแต่พี่น้องกู
เอาคนโคราชอยู่ที่ไหนบ้างเรา
ไม่มีดอกมีจัดเลย
เขาถามได้ไหน
นะ
ลาก็เว้าโคราชเป็นอยู่เด้อพ่อ
เออมีอยู่
เอาที่หลังลองเพลงโคราชเป็น
อยากพูดโคราชเป็น
บ่ลาลองลองเพลงโคราชบ่เป็นแต่เว้าโคราชเป็นอยู่
โอ้
เออ
เดี๋ยวฟังเพลงนี้จบแล้วมาพูดโคราช
ถิ่มอยู่สู
แม่
เพลงอย่าง
กูเห็นบักเง่ามันสวรรค์มันเต้นอยู่นี่แหละ
เพลงนี้สื่อถึงความสุขหรือความทุกข์เพลงนี้
โมแม่นโมแม่นโมแม่น
ไม่ยัง
เพลงนี้นี่จังอีที่สุด
จังไรแบบไหน
เงียบมึงมึงอย่าพูดมึงพูดไม่เหมือนเขานั่นน่ะ
นะเพลงนี้สื่อความหมายออกมาเป็นเพลงที่มีความทุกข์หรือมีความสุข
สุขครับ
ไหวเอาไว้ด้วย
มีความสุข
ถูกแบบไหน
บัดร้องเพลงคือเห็นหนังสั้นสนะ
ใส่ร่มครับ
โอ้ใส่อารมณ์นี่มาดูเขาเลยมา
เขาบอกว่า นักร้องใช้นักจิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี
ใช้ ใช่
นักดนตรีนี่ใช้อารมณ์ผสมเสียง เออ นักร้องโฆษกพิธีกรใช้อารมณ์ผสมสำเนียง อยู่บนเตียง
พ่อ
สเตอร์รูดใช้อารมณ์ผสมพันธุ์
นี่
แม่
การอุ้งอิง
แม่พ่ออย่าพ่อพ่อเบิ่งคนผู้บริหารเรายืนแนมอยู่หั่นนะ
เออ
บอกยังก็บอกดีๆเด้อ
เออ
ฮัลโหลบยิ้มขึ้นหยาดหลดหลัดหลด
แม่เราอยู่ก่อน
นี่มาดูคนที่แสดงออกหน้าเวทีเขาจะแสดงสีหน้าได้ดีมาก
แสดงสีหน้าแบบไหน
แสดงถึงหน้าถึงคนที่มีความสุขคนที่มีความสุข
โอ้
นี่ ดูรอยยิ้มของเขายิ้มแบบหวานๆนี่เห็นไหมคนที่มีความสุขเอาคนที่กำลังมีความทุกข์หนักที่กำลังอกหักหักอก คนที่กำลังมีความสุข ความทุกข์หนัก สุขมาก ทุกข์มาก เดี๋ยว
โอ้ยมันไห้คือหัว
อุ๋งอิงมาดูหน้าที่ลูก เขามีสุขหรือมีทุกข์ เขามีสุขหรือมีทุกข์ ยิ้ม ร้องไห้ หน้าเดียวกัน
หน้าเดียวกันหมด
อ่ะอุ๋งอิงพาพี่น้องมวลมวลจากผลงานเพลงหนึ่ง
อ่า
เออพาพี่น้องมวลซึนหลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ช่วงโชว์เต็มรูปแบบนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพาพี่น้องมวลซึน
ฝันของอายไม่ไผเป็นนางเอกค่ะ
เออในใจคิดว่าเพลงนี้มีความสุขหรือไม่ทุกข์
สุข
สุข ยังไงเขาก็สุขเพราะว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มอยู่ตลอด
อ่า
เวลามันไข่มันกินยาเด็กหน่อยหรือกินยาผู้ใหญ่
ให้คุณเด็ก
ผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่
มันกินยาไส้หลับ
เห็นแนวสีถือกล่องเอาอยู่สีเด้
เอากล้องที่แบบทำไมถึงถึงคนถึงติดตามเยอะจังเพราะว่าเขาชอบอะไรเรา
มุมเสย ท้ายยังไงก่อนท้ายยังไงท้ายเพิ่นเบิ่งดูเอา
การถือกล้องถือเออนี่การถือ
ละพบหลายคนกระโด ขอบคุณค่ะ ขอแล้วบ่ นอหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลาย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้
นี่มาฟังอุ๋งอิงแบนพร้อมกับแดนเซอร์ประจำตัวของน้องอุ๋งอิงอ้าว เออ อุ๋งอิงแบนประเทศเหนียวฝากแดนประเทศแดนเซอร์
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บอกกล้าคือต่อต้องต่อแอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายสลายเวลาวันนั้นเราก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของกันเอินละเทือของมันอาจที่เกินสองสามสี่ห้าต่างกับทางน้องนี่นะมีใจหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่เจ้าบอเจ้าบอเจ้าบอทำหัวเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอินมีแค่ คน คุย สุยหรือสิ่งสุยสุยและนางสุยหรือสิ่งบนหัวพูดถึงก็เป็นแค่อะไรเขายังมีแต่สบายเลิฟอยู่บ่มีพายุจะหัวว่ามีเฮาเป็นบ่จ้าบ่บอกบ่ไม่สักลับลาหูอยู่นางว่าน้องทางนี้หน่อยเป็นสู่ไปสังกะโลน้องน้องมาเศร้าคำนี้ อย่าถอยหลังเด้อ อย่าถามอีหลีน้องมีสิแน่บ่นะ สาวในตะกาหัวใจอายหลายคักน้อง ให้คือนางเอกแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่อาทรงบ่คือละก็กันแน่นอเถื่อเฮ็ดใจ กัน โซให้กันโซโซละนางโซให้กันทางบ้านสวรรค์บ่ได้อยากเป็นคู่โซให้กันระหว่างความฝันบ่มาไกลสุดคู่หัวใจสู้บ่กันแน่ยังคุณคุณอยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายอายหัวไหมสำหรับน้องไอ้คือคนเดียวตั้งใจหาคนพ่อก็บอกคือต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวลูกทั้งใบให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบอกเป็น คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างจะลองให้บางทะลงยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนอายบอกแฟนแฟนเบาแฟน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 เบา เป็นแฟนอายบ่เป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายให้ความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมอายสิไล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 เอาไผต่อไผมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นางจองเอ
นี่สุดยอดแอวเลยเนี่ยไปเอาแหน่ฮะมันหลุดมือแล้วมันสิยากเลยเป็นอย่างบัดที่นี่มันเป็นอย่างเก๋
ขันแขว
เอา
โอ้ยมีเขียวกับขั้น
พ่อมีเขียวอยู่สันบ่พ่อ
แขวกำลังสิเกิด ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องเข้าสู่ลานเพื่อนแห่งนี้ขอบคุณเจ้าของตลาดนะครับขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนผู้ประสานงานทุกท่านทุกๆฝ่ายส่งมอบความสุขบนเวทีมงนี้ด้วยเวลาที่มีค่าของพวกเราทุกเวลาทุกนาทีมีค่าถ้าพี่น้องเห็นอย่างต่อไปวิ่งเข้ามาที่นี่
ฮะ
ผ้าพี่น้อง
เตยจ้ะ
ผ้าพี่น้องเตยยาวๆครับทีมงานกำนันกะเอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยดังไกลทั่วโลกเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยส่งมอบความสุขบนเวทีกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง